สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Skul The Hero Slayer เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ด่านนี้โดยตัวด่านจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ ตัวด่านจะค่อนข้างง่าย แค่เดินไปแล้วก็สู้ศัตรูแบบ basic basic เลย ศัตรูจะไม่มีอะไรพิเศษเลย ด่านนี้มันจะไป peak สุดๆตอน last boss นี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ถ้าเรา drop เลือดเยอะๆก็ดีสิอันนี้ รู้สึกเลือดไม่ค่อย drop แล้วหลังๆศัตรูจะไม่ค่อยมีอะไรพิเศษเลยนะด่านนี้ จะค่อนข้างแบบ เคลียร์ไปง่ายๆเลย อาจจะไปมีปัญหาตรง last boss นี่แหละ อยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม Evil Eye เหรอ แต่บอสมันไม่บอสมันไม่น่าติด stun แล้วนะ เอาอันนี้ไปก็คงไม่มีประโยชน์อะไร อันนี้อะไรอ่ะ แต่เราไม่ได้เล่นสาย physical มันก็ข้ามไปละกัน เพิ่มเลือดก่อนดีกว่า โอเค เหลือตัง 4,900 เรามาสุ่มไอเทมเล่นๆกันนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ อุ๊ นี่อะไร Attack Speed Dash Attack 4,300เรามีตัง 3,300 ต้องขายไอเทมชิ้นละพันถึงซื้อได้หรอ โอ้โห จบครับ แล้วก็ ต้องเดินจากไป ไอเทมแค่นี้เราจะค่อนข้างทำ damage กับบอสได้ค่อนข้างน้อยเลยนะ ไม่รู้เราจะเคลียร์ไหวเปล่า ไม่อยากกลับไปเล่นใหม่แล้วอะ <laughs> ถ้าตายก็ จบมันตรงนี้เลยได้ไหม เอาละครับ ถึงแล้ว มันยืนรอเราอยู่เลยเห็นไหม ข้างหน้านี้คือนรกครับ <coughs> เอาละ ไป จอมมารเราถูกจับมาแล้วครับ ผมไม่ได้แปลเนื้อเรื่องเลยอะเสียดายจัง ดันไม่ได้คิดจะ เริ่มแรกเลยมันไม่ได้คิดจะเล่นจริงจังอะครับ แค่จะมา แนะนำเฉยๆ ก็เลยไม่ได้เตรียมทำแปลเนื้อเรื่องมา โอ้ มันจะ มุกเดิม ไอ้นี่จะใช้มุกเดิมกับเรา3รอบเลยครับ มันไม่ได้แล้วไอ้น้อง เราเติบโตขึ้นแล้ว บอสตัวนี้จะมี3 stage เลยนะ คือผมชอบมากกับการ เรียง stage ของมัน ถ้าสู้จบเดี๋ยวเราค่อยมาเล่าดีกว่า หรือว่าเล่าเลย เพราะกลัว <laughs> ไม่จบ เหมือน First Hero จะป่วยอยู่นะ ไอเป็นเลือด ไม่รู้ว่าเขาต้องการจับจอมมารมาเพื่อหาทางรักษาหรือว่าอะไรนะ พวกมันใช้ท่านี้พยายามชิดขอบจอเลยนะครับ อย่าไปยืนในแถวกลางจอ โอเค stage 1จบแล้วครับ เซอร์ไพรส์นะสิ ฉันไม่เคยเจอ กระดูกที่มีพลังอย่างแกมาก่อน เอาละครับ stage นี้มันจะเอาจริงแล้วนะ มันจะเลวร้ายมากเลย stage เนี่ย มันจะแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่ามาตบเราครับ โอ้โห เกาะทองมาเลย นะครับ พอมันล้มลงแล้วเดี๋ยวมันลุกขึ้นมา มันจะแบบ มันจะคลั่งเลย แตก ตายสักทีได้โปรด โอเค <laughs> ถ้าเราไม่ได้บิวมาเป็นสายแดดรัวๆแบบนี้แล้วเราอาจจะหลบการโจมตีของมันไม่หมดอ่ะเราอาจจะแตกไปนานแล้วก็ได้ เรายังไม่ได้ชุบชีวิตเลยนะเรา อาจจะมีโอกาสชนะ stage 3ได้ อย่าง stage แรกมันจะเป็นการสู้กันแบบปกติใช่ไหม แต่ stage 2มันจะเอาจริงละอันนี้ผมรู้สึกว่า stage นี้ยากมาก จอมมารเราออกมาจากที่คุมขังแล้วนะครับ ลงมาถึง stage 3ผมชอบ stage นี้นะ stage เนี้ยมันหลังจากที่เราเหมือนเราเปิดบังไคสู้กันไปแล้วใช่ไหม stage เนี้ยคือแบบต่างคนจะต่างล่อแร่เลย แล้วมันก็ ค่อนข้างลุ้นมากเลยนะเพราะ แต่ละคนเหมือนอยู่สภาพบางตายอ่ะ ใช่โอกาสแพ้ชนะมันค่อนข้าง 50-50 เลย แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ชุบชีวิต ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบหลังชนฝาสู้กันแล้วอะ สู้ด้วยทุกอย่างที่มี ต่างคนต่างล่อแร่ผมชอบการเรียง stage มานะมันเจ๋งดี มันไม่ได้แบบ peak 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 ขึ้นไปเรื่อยๆอะแบบ นรกแตกขึ้นไปเรื่อยๆ stage นี้ก็จะ soft น่าจะ soft ลงมาหน่อยนะ พยายามอย่าให้มันจับตัวเราได้นะเนี่ยไอ้ท่าจับตัวเมื่อกี้ เหลือ5แล้ว โอ้แตกแล้ว โอเค แตกนะครับยังดีที่เรามีชุบชีวิตนะ โอเค เกือบไปถ้าเรา ใช้ชุบชีวิตไปก่อนหน้านี้เราก็ เรียบร้อยไปแล้วเกม จบ เด็กคนนั้นเป็นลูกชายของ First Hero หรอ ใช่ไหม เด็กคนนั้นน่าจะเป็นลูกของเขานะ น่าเสียดายจังอะผมไม่ได้แปลเนื้อเรื่องไว้ วิทย์มาช่วยแล้วครับ กว่าจะมาได้นะครับ ใช่ แกมาช้า เราต้องรีบออกไปจากที่นี่นะครับ ที่นี่กำลังจะถล่ม
눈을 떴을 때는 일주일은 지난 것 같았어요. 용사의 일격은 버틸 수가 없었나 봐요. 쓰러진 저를 마왕님이 데려오신 것 같아요. 문 밖을 나서자 분주했습니다. 인간들이 선전포고를 했기 때문이었죠.
마왕성 간부들이 한 곳에 모여 대책회의를 시작했습니다. 간부들이
ไอ้พวกนี้เป็น NPC
몇 가지 작전 을 제안했지만
ใน
마왕님은 깊 은 생 각에 잠긴 듯 그날의 일을 담아둔 것처럼 그들은 꼭 목격자인 소년을 죽여야 했을까요?
ศาสตร์เรานี่นะ
평화협정을 맺은 지 얼마 되지 않아 기다렸다는 듯이 그때 먼 발치에서 작은 스켈레톤이 걸어오기 그렇지만 느껴졌어요. 아, 불쌍한 소년. 하모니아의 많은 모험가들은 마왕성에 도전한 마왕님은 스켈레톤에게 조심스레 다가갔어요. 추워 보였는지 자신의 망 그리고 그의 머리에 손을 얹었어요. 친구가 새로운 삶을 살아갈 수 있도록
ความจริงผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแล้วเสพเนื้อเรื่องนะ
조금 도와주 신 것 같았 죠. 이름도 지어주셨 어요.
แต่ผมมักจะกด
평 범 한 스켈 레톤식 장 명법 이었 죠.
skip และข้ามเนื้อเรื่องทุกฉากทุก ตอน แปลกเนอะย้อนแย้งดี แต่ผมชอบนะ ผมชอบเนื้อเรื่อง แต่ผมมักจะกด skip ข้ามฉากตลอด
스 콜.
ผมชอบการเล่าเรื่องผ่าน gameplay มากกว่า การเล่าเรื่องผ่านพวก cutscene อะไรพวกนี้นะ อาจจะเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วยมั้ง ก็เลยไม่ค่อยอิน เลยชอบการเล่าเรื่อง ผ่านพวก gameplay กับบรรยากาศรอบตัวมากกว่า อันนี้ก็เป็นสถิตินะครับ เล่นไป 56 นาที 56 วินาที เดทนี่คืออะไรเนี่ย จำนวนที่เราตายทั้งหมดเหรอ ฆ่าศัตรูไป 1,061 ตัว Venture Defense Defeat อันนี้คือจำนวนที่เล่นจบทั้งหมดเหรอ ผมเล่นจบไปทั้งหมด 7 รอบเองเหรอ จากการเล่นเป็นร้อยๆพันๆครั้งเนี่ยนะ จากการเล่นไปหลายร้อยรอบจบแค่ 7 รอบ เกมมันเอาเรื่องอยู่นะ ก็ เล่นเกมยากๆมาหลายเกมแล้วอะค่อนข้างเหนื่อยเลย เกมนี้เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก roguelike ก็ เป็นไปได้ก็ อย่าเจอกันอีกเลย <laughs> ถ้าเป็นเกม Souls อ่ะมันยากก็จริงใช่ไหมแต่มันมีจุด save เราไม่ต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกอะไรขนาดนั้น ใช่ไหมอย่างเราสู้บอสตัวนี้ไม่ได้แล้วก็ save อยู่แถวๆห้องบอสแล้วก็เดินวนมาสู้กับมัน10รอบ20รอบ เดี๋ยวก็ผ่าน แต่อันนี้มันแบบตายปุ๊บเริ่มใหม่ มันก็เหมือนกันนะ แค่ จุดสตาร์ทเราถอยไปไกลขึ้นแค่นั้นเอง จากปกติเรา save หน้าห้องบอสใช่ไหม แล้วก็เริ่มเล่นใหม่ แต่ loop มันก็เหมือนเดิมก็คือเล่นวนไป เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านเอง แต่เกมนี้ค่อนข้างกาชาเลยอะ กาชาตัวละคร กาชา item กาชา skill ตัวละคร โอ้โห สุ่มด่านสุ่มทุกอย่าง ควบคุมไม่ได้เลย รู้สึกจะผ่าน อันนี้ก็ต้องแบบ มีความสามารถแล้วก็ใช้ดวงด้วย คุณสุ่มได้ Physical School ใช่ไหม แต่สุ่มได้แต่ item Magic มันก็ครึ่งครึ่งกลางๆ มันก็ไปไม่สุด อาจจะทำให้ ประสิทธิภาพของตัวเรามัน กลางๆไงมันไม่ได้ใช้ประโยชน์จากไอเทมเต็มที่ แต่รอบนี้ผมก็เป็นอีกรอบหนึ่งที่จบด้วย Legendary School ทั้ง 2 ตัวเลยนะ แต่อันนี้เป็นสายใหม่ ไม่เคยจบด้วยสาย speed ที่เน้นการ dash แบบนี้มาก่อนเลย จบแรกก็เป็น Power เน้นตีไปเลย จบที่ 2 รู้สึกผมจะเล่นเป็น Balance School มั้ง เป็น ตอนนั้นจะเป็นมี Bone of Balance ด้วย แล้วก็ เป็น แหวนสปิริตครบ 5 อันมั้ง แล้วก็ summon ราชาทูตออกมา แต่สาย dash ก็ดีเหมือนกันนะ เราไม่ค่อยโดน การโจมตีเท่าไหร่
이 다음은 여러분들이 아시는 대로입니다. 초대 용사는 모두의 예상을 깨 고
อ๋อมันยังไม่ตายครับ
마 왕성 최상층을 폭 격했습니다.
ใช่ไหม
칼레온 군대는 마왕군 간부들을 납치해 실험 대상으로 삼으려 하고
อ๋อแต่ว่าอันนี้คือตอนแรก
지휘부 를 잃은 마왕군을 학살했 어요.
ที่มันมาบุกปราสาทเราใช่ไหม แล้วมันก็จับแม่มดไป
그러나 스컬이 등장해 잔혹한 인간들을 처리 하고
อ๋อนี่คือเล่าเรื่อง แล้วเราก็
그들이 여신이라 착 각한 괴물을 물 리
บุกมาช่วยบุกเข้ามาในปราสาท สู้กับคิเมล่าแล้วก็ไปช่วย
마 왕을 구 한 영웅이 되었어요.
จอมมารออกมา
어리석고 무자비한 칼레온 군대는 해체. 또한 마왕님은 더 이상 마족과 칼레온 사이의 전쟁은 없을 거라 선언했습니다. 결국 스컬은 하모니아 대륙의 평화를 가져왔죠. 초대 용사도 이룩하지 못한 위대한 일을 작은 스켈레톤이 해냈답니다. 내막을 모르는 어리석은 칼레온의 모험가들에게 스컬의 이야기는 무시무시하게 전달되었죠. 새로운 마왕의 탄생. 수많은 모험가들의 목을 치고 구국의 영웅을 죽인 잔악무도한 영웅 학살자. 또한 그를 비극적인 운명으로 몰아넣은 자를 찾아내야 할 거예요. <laughs> 괜찮을 거예요.
การได้เจอด่านอีเวนต์เยอะๆก็ดีเหมือนกันนะ เราไม่ต้องไปเปลืองเลือดเปลืองเนื้อ ก็แค่เดินผ่านไปเลยก็ได้ มันก็เหมือนกับเราผ่านด่านหนึ่งฟรีๆ ไม่ต้องไปสู้กับศัตรูในแมป ข้ามได้ไหมโอเค ก็จบไปแล้วนะครับ หลังจากจบแล้ว จอมารเราก็จะกลับมานั่งบนบัลลังก์เหมือนเดิม แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรทำก็จะเล่นวนไปเรื่อยๆก็ได้นะ แล้วก็เก็บ Dark Squad ใช่ไหม ผมเรียกผิดมาตั้งแต่ต้นเลย เก็บ Dark Squad มาอัปเกรดปราสาทก็ได้ ถ้าแบบว่างจัดๆ แล้วไม่รู้จะทำอะไรดี แต่ก็อย่างว่าแหละ ผมไม่อยากกลับไปเล่นมันอีกรอบหนึ่งแล้ว โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ Skul The Hero Slayer นะครับ เกม roguelite สุดหัวร้อนนะ ถ้าใครอยากหัวร้อนก็ลองหามาเล่นดูได้นะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวๆ จะได้หัวอุ่นๆกันเลย โอเคครับ part นี้ก็จบแล้วต้องลากันจริงๆแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย